เจอกันครับ
ครับแดงผ่านบัวขาว
น้ำเงิน
เทพประทุมทอง
จะไป
เอาวันนี้ขออนุญาตครับยังครับออกออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเป็นคู่ที่สองก่อนจะมีนัดเปิดสนามณท่าวัดเก่าท่าวัดเก่าบ้านม่วงมูลแม่น้ำมูลแห่งนี้ระยะทางประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรเป็นเที่ยวที่สองในรอบสนามนี้ล่องน้ำแดงในการเรือผ่านบัวขาวจากบัวหุ่งราศีสไลสกศรีสะเกษเจอใครไม่เจอเจอเรือดีในนามของหงส์ลอยฟ้าหรือว่าเปลี่ยนชื่อของเทพประทุมทองตอนนี้เริ่มสับไปเกียร์สี่แล้วเริ่มสับไปเกียร์สี่วิ่งไปเกียร์ห้ามาไปเกียร์หกก็เริ่มไปเกียร์เจ็ดติดเทอร์โบเริ่มจับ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 หนีแล้วโอ้ยหนีแล้วในจังหวะนี้ในร่องน้ำแดงผ่านบัวขาวพบกับเทพประทุมทองหงส์ห้อยฟ้าในนามโบราณโบราณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ จังหวะอย่างนี้ตกแต่งตกแต่งสาวบางใหม่จะเป็นยังไงว่าแล้วฝั่งทางนี้สีน้ำเงินฝั่งทางนี้คือฝั่งทางนี้คือเทพประทุมทองส่วนอีกฝั่งทางก็คือผ่านบัวขาวกอทอของเจ้าจ้า
เอาละดูสิว่าไม่ถึงไม่ถึงจุดนักตรงที่ว่าไอ้หนุ่มนั่นผ่านบัวขาวจากพวกหุ่นราศีสลายสีเกตมาจากเทพประทุมทองจากท่าตูมตะลิตาพงใจไม่ยังแต่บอกว่าโอ้แม่มันช่างตามกันไม่ได้จริงเข้าเส้น
คู่เดียวคู่เดียว เดียวกันครับ เออ
เสียตังค์น้ำมันช็อตฮะ
ครับอาเดี๋ยวรอผลสักครู่ครับ
ครับ
มามาดู
ผลสักครู่ที่ผ่านมาเราเห็นเป็นเอกฉันท์ครับ
ไปที่
เรือเที่ยวนี้เรือที่ชนะได้แก่เรือ
เรือ
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนบัวหุ่งราศีสไลสีเกตไอ้บัวหันบัวขาวครับพี่น้องครับเป็นนามหนุ่มหน้ามนผ่านบัวขาวครับร่องน้ำแดงครับพี่น้องครับ
ไม่ที่ใกล้ที่ด้วย
ผ่านบัวขาวชนะนะครับ
ครับ เรามาดูเรือในเที่ยวต่อไปครับเกาะ
คู่นี้